สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็มี เพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ inbox มาสอบถามเกี่ยวกับเจ้าตัว ออสซิลโลสโคป ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วเขาไม่ได้สนใจในตัวออสซิลโลสโคปนะครับ เพราะว่า เขาเองก็ใช้รุ่นนี้อยู่ นะครับ สิ่งที่เขาสนใจที่โฟกัสนะฮะก็คือเจ้าตัว ฐาน ขาตั้งมันนะฮะฐานมันนะครับ ซึ่งเขาติดตามคลิป ดูคลิปซ่อมนะฮะแล้วเขามาเห็นเจ้าตัวนี้นะครับ ว่า ผม ทำยังไงนะฮะใช้ อะไรเป็นฐานในการตั้งเจ้าตัวออสซิลโลสโคป นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวออสซิลโลสโคปตัวเนี้ยนะครับ เวลาตั้งเนี่ยมันจะมีขานะครับ ขา เราเราตั้งเราต้องตะแคงประมาณนี้นะครับ มันจะมีขาตัวนี้ ที่เอาไว้ตั้งนะครับ แต่ มันไม่มั่นคงนะฮะการตั้งไม่ค่อยมั่นคงแข็งแรงนะครับ บางที เราไปโดนมันเนี่ยนะฮะมันก็จะล้มนะครับ เพราะว่าขาตัวเนี้ยมันไม่ได้แข็งแรงอะไรมันแค่เอามาตั้งไว้เฉยๆนะฮะเอาแค่มาประคองไว้เฉยๆนะครับ ในกรณีที่เราตั้งบนพื้น ลักษณะนี้บางทีมันก็ลื่นนะฮะ พื้นลื่นๆบางทีเราไปโดนไปอะไรมันก็ล้มอะฮะเพราะว่าในในตอนแรกผมใช้งานผมก็ตั้งไว้ตรงนี้นะครับ มันก็ล้มบ่อยนะฮะที่เราโดนนิดเดียวมันก็ล้มแล้วนะฮะ นะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เพื่อนสมาชิก เจอนะครับ เพื่อนสมาชิกที่ใช้ออสซิลโลสโคปรุ่นนี้เจอนะฮะ ผมแก้ปัญหาโดยวิธี ง่ายมากๆเลยนะครับ เป็นวิธี ที่ ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะฮะ ก็คือ อ่าตอนนี้นะฮะ มันเป็น ไม้อัดนะครับที่เหลือมาจากการทำอ่าทำโต๊ะนี่แหละ เป็นแผ่นเล็กๆนะครับ ผมก็เอามาตัดให้มีขนาดที่พอดี กับเจ้าตัวออสซิลโลสโคปตัวนี้นะครับ อ่า ลองดูนะฮะ ตัดไม้อัดให้พอดีเลยนะฮะ อาจจะเอากระดาษทรายขัดให้ลบมุมลบเหลี่ยมให้เกิดความสวยงามนะครับ ก็ให้มันอยู่ในขนาดที่พอดี นะครับ แล้วก็ติดกาว สาม เอ็ม นะครับ อ่า ตัวนี้ ตรงขามันก็ติดกาว สาม เอ็ม สองจุดนะฮะ บริเวณจุดนี้กับจุดฝั่งนี้นะครับ อาจจะมองไม่เห็นเนาะ นะครับก็ติดกาว สาม เอ็ม กันมันกันมันเลื่อนนะฮะ กันมันเคลื่อนนะครับแล้วก็ บริเวณตัว ออสซิลโลสโคปก็ติดกาว สาม เอ็ม เหมือนกันนะครับอันนี้จะมองเห็นนะฮะ ก็ติดทั้งสองฝั่งเลยนะครับฝั่งนู้นด้วยนะครับ อ่าพอติดกาว เรียบร้อยนะครับเราก็ลอกกาวเล็งให้ดีนะฮะว่าเราจะตั้ง ให้มันเอียงในรูปแบบลักษณะไหนนะครับก็เอามาวางให้พอดีกับแผ่นไม้อัดนะฮะ เราก็จะมีออสซิลโลสโคปที่อยู่บนฐานไม้อัดโดยที่มันไม่ล้มนะฮะจะทำยังไงมันก็ไม่ล้มนะครับ นะฮะ มันก็จะวางติดอย่างแน่นหนาอยู่ตรงนี้นะครับหรือว่า เราอยากจะถอดออกก็สามารถแกะออกได้ง่ายๆเพราะกาว สาม เอ็ม มันสามารถล็อกออกได้นะครับ นี่นะฮะแค่นี้เองสำหรับ การใช้ออสซิลโลสโคปรุ่นนี้นะครับเพื่อเอาใช้งานเป็น วางบนโต๊ะนะฮะ ถ้าวางไว้เฉยๆมันล้มล้มง่ายแน่นอนถ้าคนใช้คนที่ใช้รุ่นนี้จะรู้ดีนะครับ ว่าบางทีเราวางตั้งตรงๆมันก็ล้มนะฮะที่เราไปโดนมันในการทำงานเนี่ยมันต้องมีโอกาสไปโดนมันนะครับหรือว่าตั้งตะแคงตะแคงอย่างนี้นะฮะมันก็ล้มมันก็เคลื่อนบางทีเราดึง สายมันนะฮะตึงไปก็ ดึงเบี่ยงล้มไป อะไรประมาณนี้บ่อยนะครับถ้าทำแบบทำทำแบบนี้จบเลยนะฮะก็เพื่อนสมาชิกก็บอกให้ทำคลิปให้ดูหน่อยนะฮะ ผมก็ถ่ายรูปไปให้ดูแล้วว่ามันแค่นี้เอง นะครับก็เพื่อนสมาชิกต้องการที่จะให้ทำคลิป อธิบายนะฮะ บอกว่าเผื่อเอาไว้เป็นข้อมูลให้ท่านอื่นด้วยที่ใช้รุ่นนี้อ่ะโอเค นะครับในเมื่อขอมาผมก็จัดให้นะฮะ มันก็ง่ายๆเท่านี้นะครับง่ายๆเท่านี้เอง หรือจะประยุกต์อย่างอื่นก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ จะหาวิธีประยุกต์เอาจริงๆแล้วผมจะ เอาติด กาวสองหน้าตั้งไว้บริเวณนี้ด้วยซ้ำไปในตอนแรกนะฮะก็ติดกาวสองหน้าทางด้านล่างนะครับกาว สาม เอ็ม แล้วก็เอามา ตั้งไว้ตรงนี้นะฮะแต่ทีนี้นะครับ ก็คือ คิดไปคิดมาว่าถ้าผม ต้องการเอาไปใช้ที่อื่น นะครับ มันก็ลำบากก็จะต้องมาแกะกาวสองหน้าออกอีกนะฮะในกรณีนี้ผมยกไปใช้ที่ไหนก็ได้นะครับเห็นไหมฮะยกไปใช้ที่ไหนก็ได้ มันก็สะดวกกว่านะครับ ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นอะไรที่ง่ายๆแต่ใช้งานได้จริงนะครับ ทีนี้มาตอบคำถาม เพื่อนๆนะฮะมีเพื่อนๆบางท่านถามเกี่ยวกับออสซิลโลสโคปไหนก็ทำคลิปแล้วนะครับเพื่อไม่ให้ เพื่อไม่ให้เสียเปล่านะฮะทำคลิปเกี่ยวกับออสซิลโลสโคปแล้วก็จะมาตอบคำถามนะครับเกี่ยวกับเพื่อนๆบางท่านก็ได้เข้าไปดูคลิป นะครับ ในก่อนหน้าที่ผมเคยรีวิว เจ้าตัวออสซิลโลสโคปตัวเล็กๆนะครับ มินิออสซิลโลสโคปตัวเล็กนี้นะฮะ ผม ซื้อมาใช้ในตอนแรกนะครับเมื่อก่อนผมใช้ตัวนี้อยู่แต่ว่า มันเป็นรุ่นเก่าที่มีข้อจำกัดแล้วแหละนะฮะในการใช้งานค่อนข้างที่จะลำบากมากเพราะเราต้องคือมันวัดวัดรู้แต่รูปคลื่นนะฮะแต่ว่า ความถี่ ค่า ต่างๆที่วัดได้มันไม่โชว์ในรุ่นเก่าอันนี้รุ่นเก่ามากแล้วนะฮะ มันค่อนข้างที่จะลำบากเราต้องใช้วิธีการคำนวณคือ ยากมากนะฮะ ก็เลยต้องไปซื้อนะครับ มินิออสซิลโลสโคปตัวนี้มา ซึ่งมันเป็นตัวเล็กนะฮะในตอนนั้นผมก็คิดว่า ผมเอามาใช้งาน ในงานซ่อมเนี่ย ไม่ได้ใช้อะไรมากมายนะครับใช้วัด ความถี่ในช่วงที่อยู่ในช่วงประมาณหนึ่งร้อยกิโลเฮิรตซ์นะฮะหรือร้อยกว่าๆซึ่ง ออสซิลโลสโคปตัวนี้ bandwidth ตามสเปคบอกว่าวัดได้ถึง สองร้อย สองร้อยกิโลเฮิรตซ์นะฮะผมก็บอกว่าคิดว่ามันมันเพียงพอแล้วนะฮะ พอเอามาใช้นะครับตัวนี้ราคาเจ็ดร้อยกว่าบาทนะฮะไม่แพงมากพอเอามาใช้จริงๆแล้วมันไม่พอนะครับถามว่ามันพอใช้งานได้ไหมมันสามารถวัดรูปคลื่นได้อยู่ในช่วง อ่า อยู่ในช่วง สิบ สิบเฮิรตซ์นะฮะสิบเฮิรตซ์ความถี่ต่ำๆสิบเฮิรตซ์ จนถึงหนึ่งร้อยกิโลเฮิรตซ์เนี่ยพอวัดได้นะฮะวัดรูปคลื่นให้เรารู้รูปรูปคลื่นได้นะฮะรู้ค่าต่างๆได้แต่ว่า ความถี่ที่สูงไปกว่านั้นนะครับ สัญญาณที่วัดออกมาได้มันเพี้ยนนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับก็คือถ้าไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเฮิรตซ์สามารถพอที่จะใช้งานได้ในระดับหนึ่งนะครับราคาก็ไม่แพง ก็เลย มันใช้งานไม่ได้เพราะว่าในงานซ่อมของผมความถี่บางอย่างที่วัดเนี่ยมันสูงเกินกว่าหนึ่งร้อยกิโลเฮิรตซ์นะฮะทำให้ รูปคลื่นความถี่ที่เราวัดออกมาเนี่ยมันผิดเพี้ยนมันไม่ตรงความจริงนะครับก็เลยใช้งานไม่ได้ก็เลยไปซื้อ เจ้า ตัวนี้มานะฮะ เป็นมินิออสซิลโลสโคปเช่นกันนะครับตัวนี้จะมีแบตในตัว นะครับส่วนตัวนี้ตัวนี้ผมก็แปลงใส่แบตเตอรี่ ตัวนี้มันไม่มีแบตนะฮะเดิมๆมันก็ไม่มีแบตแต่ผมแปลงดัดแปลงใส่แบตเตอรี่เข้าไปข้างในนะฮะก็ สามารถเปิดใช้งานได้เลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องเสียบอะแดปเตอร์ก็ใช้งานได้สักพักหนึ่งนะฮะแบตก้อนเล็ก นะครับ ใช้งานใช้งานได้สักครึ่งชั่วโมงนะฮะเปิดทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงพอได้ นะครับ พอแบตมันก้อนเล็กนิดเดียว ก็สะดวกหน่อยนึงเราไม่ต้องเสียบสายนะฮะก็ ดัดแปลงมีสายชาร์จ นะครับรูเสียบสายชาร์จหรือว่าเราจะยังใช้อะแดปเตอร์เก้าโวลต์ก็ยังสามารถใช้ได้นะฮะ สามารถใช้อะแดปเตอร์ก็ได้ในกรณีที่แบตหมดนะฮะ หรือว่าจะเสียบสายชาร์จไปด้วยใช้ไปด้วยก็ได้นะฮะแล้วก็ดัดแปลงใส่เจ้าขาตั้งนะครับ ตัวนี้เป็นของ ขาตั้งที่ติดโทรศัพท์มือถือนะฮะที่เอาไว้ตั้งโทรศัพท์มือถือไว้ดูคลิปดูนู่นนี่นั่นนะฮะก็เอามาแปะนะครับเวลานั้นมันก็ตั้งได้ อ่ามันก็ใช้งานสะดวกหน่อยนะครับถ้ามันไม่มีขาตั้งมันก็ต้องวางนอนบางทีมันไม่สะดวกในการดูนะฮะ อ่า แต่ว่าตัวนี้มันก็ไม่ค่อยไม่ได้ใช้แล้วแหละ นะครับแต่ก็เก็บไว้ นะครับไปซื้อตัวนี้มาตัวนี้ bandwidth อยู่ที่ห้าเมกะเฮิรตซ์นะครับ หยิบออกมาดูหน่อย นะครับ ยี่ห้อเดียวกับตัวนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ดีเลยนะฮะถึง bandwidth จะน้อยไปหน่อย แต่ว่าถ้าในงานช่างเนี่ย นะครับ ความถี่ bandwidth ห้าเมกะเฮิรตซ์ในงานซ่อมทั่วๆไปเนี่ยถือว่าเพียงพอเลยทีเดียวนะครับเราไม่ได้ใช้ถึงห้าเมกะเฮิรตซ์แน่นอนนะฮะ ก็ผมก็เอามาใช้อยู่พักหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้ต้องต้องบอกว่าโอเคเลยแต่ว่ามันมีรุ่นที่เป็น bandwidth สามสิบเมกะเฮิรตซ์ด้วยนะฮะหน้าตาเหมือนกันแต่ว่าไอตัวกรอบตรงเนี้ยมันจะเป็นสีฟ้า นะครับอันนี้มันเป็นสีส้มคือ bandwidth ห้าเมกะเฮิรตซ์แต่ว่าตัวเนี้ยกรอบเนี้ย นะครับเป็นสีฟ้าจะเป็น bandwidth สามสิบเมกะเฮิรตซ์คือหน้าตาเหมือนกันรูปร่างสีเดียวกันนะครับต่างกันแค่ตรงนี้ แล้วก็ซอฟต์แวร์นะฮะซอฟต์แวร์จะต่างกันหน่อยนึงแต่รูป แต่การแสดงผลหน้าจอ อาจจะคล้ายกันตัวนี้ bandwidth ห้าเมกะเฮิรตซ์ตารางจะหยาบหน่อยนึงแต่ว่าตัว bandwidth สามสิบเมกะเฮิรตซ์ตารางจะถี่นะฮะ ในกในส่วนของการใช้งานก็เหมือนกันนะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะฮะวัดสัญญาณโอเครูปคลื่น แสดงผลทุกอย่างก็ แสดงผลได้ได้โอเคได้ เกือบจะเที่ยงตรงแต่ว่าไม่เป๊ะ แต่สำหรับงานซ่อมที่ไม่ได้ต้องการความละเอียด มากนะครับไม่ได้ต้องการความเที่ยงตรงไม่ได้ต้องการแบบว่าต้องเป๊ะๆนะฮะก็ใช้งานได้เลยนะฮะใช้งานได้ ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเจ้าออสซิลโลสโคปมินิตัวนี้นะฮะ ราคาอยู่ที่ ผมซื้อ อ่ามันจากจีนจาก Lazada นะ นะฮะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง บาทตอนนั้นนะฮะจัดส่งถึงบ้านอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง บาทราคา ราคาโดยคร่าวๆจะอยู่ประมาณนี้นะฮะพันหนึ่งพันสอง หนึ่งพันสองถึงหนึ่งพันสี่พันห้ารุ่น bandwidth สามสิบเมกะเฮิรตซ์จะอยู่พันไม่เกินพันห้านะถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วสนใจที่จะซื้อผมแนะนำให้ซื้อตัวรุ่น bandwidth หนึ่งพัน อ่า bandwidth สามสิบเมกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าให้สังเกต นะฮะกรอบนี้จะเป็นสีฟ้าตัวนี้มันจะเป็นสีแดงสีส้มนะฮะ ราคาอยู่ไม่เกินพันห้านะครับ พร้อมสายวัดสาย probe สาย probe อ่า เอ็กซ์ สิบ ด้วย สิบ เอ็กซ์ ด้วยนะฮะ อ่า เอ็กซ์ สิบ สายโคสาย probe เส้นนี้ด้วยนะฮะที่ผมสั่งมาพร้อมสาย probe นะครับ ก็ ผม ว่ามันโอเคเลยแหละแต่ทีนี้นะครับปัญหาในการใช้งานของผมก็คือหน้าจอมันเล็ก นะครับซึ่งมันเล็กเกินไป ในงานซ่อมบางบางอย่างของผมเนี่ยต้องการที่จะดูรูปคลื่นที่ชัดเจนนะครับคืออันนี้ก็เป็นข้อจำกัด อย่างหนึ่งนะฮะคือหน้าจอมันเล็กนะฮะรูปคลื่นเราไม่ คือบางอย่างที่เราต้องการความชัดเจนของรูปคลื่นนะฮะต้องการซูมดู นู่นนี่นั่นหน้าจอเล็กมันทำได้ลำบากนะครับมันค่อนข้างที่จะลำบากนะฮะ ก็เลยนะครับต้องซื้อ ตัวใหม่นะครับ แต่ว่า ผมก็ซื้อของ อุปกรณ์เครื่องมือเนี่ยนะฮะ ผมก็ไม่ คือพูดง่าย ไม่ได้เน้นที่ว่าจะต้อง ต้องมีราคาเยอะนะเพราะว่าถ้าเครื่องมือ ราคาสูงมันก็เที่ยงตรงดีนะครับมีมาตรฐานดีแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้หมายความว่า เครื่องมือช่างราคาถูกแล้วจะไม่เที่ยงตรงนะครับ เครื่องมือช่างราคาถูกๆก็เที่ยงตรงแต่ว่า เรื่องของคุณภาพอาจจะ ความคงทนอะไรอย่างเงี้ยเราใช้ไปสักพักหนึ่งอาจจะมีค่าความเบี่ยงเบี่ยงเบนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ อันนี้ ก็ต้องเลือกเอานะครับ ถ้ามีงบประมาณ ในการจัดซื้อเครื่องมือก็ นะครับเน้น ถ้ามีงบประมาณก็เน้นที่มียี่ห้อมาตรฐานนะฮะ ยี่ห้อที่เป็นมาตรฐานนะครับเครื่องมือวัด ก็จะดีนะครับแต่ว่าถ้างบประมาณไม่เยอะก็ ไม่เน้นอะไรมากนะฮะในงานที่เราทำไม่ ต้องการความ แม่นยำเป๊ะๆก็ เครื่องมือช่าง ทั่วๆไปก็สามารถใช้ได้นะครับสามารถปิดงานได้สามารถสร้างรายได้ให้เราได้นะฮะ ก็ไปซื้อตัวนี้มานะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ อ่าตอนนี้นะ นะครับอยู่ที่ สี่พัน สี่พัน กว่าบาทนะครับสำหรับ ออสซิลโลสโคปตัวนี้นะครับ เป็นแท็บเล็ตนะฮะเป็นรูปแบบแท็บเล็ตออสซิลโลสโคปหน้าจอ touch screen นะครับหน้าจอก็ จำไม่ได้แล้วเจ็ดนิ้วน่าจะเจ็ดนิ้วนะ นะฮะ bandwidth หนึ่งร้อยเมกะเฮิรตซ์นะฮะสอง channel นะครับ เดี๋ยวเปิด เปิดให้ดูเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นแล้วแหละผมเคยรีวิว ตอนซื้อมารีวิวไปแล้วรีวิวการใช้งานด้วยนะครับลองไปย้อนดูนะฮะ ก็หน้าจอ touch screen นะครับมีสอง channel อันนี้ผมปิด channel สองไว้นะครับเปิดสอง channel นะฮะแต่โดยส่วนใหญ่ผมจะใช้ channel เดียวอีก channel นึงก็จะปิดไว้ นะครับการใช้งานก็ ก็ถือว่าเที่ยงตรงอยู่นะฮะเพราะว่าผมก็ลองเปรียบเทียบ ลองเปรียบเทียบดูกับออสซิลโลสโคป อื่นๆก็โอเคเปรียบเทียบเครื่องมือวัด มิเตอร์มาเปรียบเทียบการวัดโวลต์ อาร์ เอ็ม เอส อะไรพวกนี้ก็ วัดได้ใกล้เคียงนะครับความถี่ ก็วัดได้ตรงนะฮะแต่ว่าข้อจำกัดมันก็มีนะสำหรับเครื่องมือตัวเล็กๆนะฮะข้อจำกัดก็มี นะครับถ้าเราอย่างที่บอกถ้าเราต้องการความเที่ยงตรงเป๊ะๆก็ต้องใช้ ยี่ห้อที่เป็นมาตรฐานเครื่องมือวัดนะครับ อันนี้ข้อจำกัดก็ยังมีอยู่แต่ว่าสำหรับงานงานที่ผมทำอยู่เนี่ยนะฮะงานซ่อม ถือว่าเพียงพอเลยทีเดียวนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็มีฟังก์ชันที่จำเป็น ครบทุกอย่างนะครับมีฟังก์ชันที่จำเป็นจำเป็นในงานซ่อมที่เราใช้จะใช้ในงานซ่อมเนี่ย ค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะฮะ ราคาที่ผมซื้อตอนนั้นมีช่วงโปรโมชั่นนะครับมีส่วนลด ในช่วงวันอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้วนะฮะ ก็ มีส่วนลดของร้านค้านะครับ มีส่วนลดจาก เว็บไซต์ นะครับแล้วก็ใช้ ผมใช้ ใช้อะไรด้วย จำไม่ได้แล้วนะฮะน่าจะเป็น ส่วนลดหรืออะไรบวกไปด้วยนะฮะ เหลือที่ผมต้องจ่ายอยู่ สามพันสามร้อย กว่าบาทนะครับราคาจริงๆมัน สี่พัน กว่า ผมจ่ายไป สามพันสามร้อย กว่าบาทในตอนนั้นที่ซื้อมานะครับ ก็ ถือว่าใช้งานได้โอเคในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าอนาคต ผมอาจจะซื้อ แบบ ตั้งโต๊ะอีกตัวหนึ่งนะฮะ เป็นแบบตั้งโต๊ะ ตัวนี้มันเป็นแบบ portable เป็นแบบเคลื่อนย้าย เป็นแบบแท็บเล็ต สามารถเคลื่อนย้ายไปใช้งานนอกสถานที่ได้ง่าย เพราะตัวมันไม่ใหญ่ นะครับ แต่ส่วนแบบตั้งโต๊ะเนี่ย ยี่ห้อนี้เหมือนกันที่ผมดูไว้มันเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่นะฮะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ดี นะครับ อันนี้มันหนึ่งศูนย์หนึ่งสามน่าจะไม่ผิดนะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ เป็นแบบตั้งโต๊ะราคาน่าโดนมากเลยนะฮะ หนึ่งร้อยเมกะเฮิรตซ์ bandwidth สอง channel นะครับ ฟังก์ชันการใช้งาน ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาท นะครับ แต่อันนั้น ไว้เป็นเรื่องของอนาคตอาจจะซื้อ มาใช้งานอีกสักตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่างานงานที่ผมทำอยู่ต้องใช้ออสซิลโลสโคปนะฮะ นะครับ เครื่องมือผมก็ มีใช้งานเพียงเท่านี้นะครับสำหรับงานซ่อม อันนี้เราพูดถึงออสซิลโลสโคปนะ อย่างอื่นก็ มันก็มีนะครับ หลักๆ พวกมิเตอร์อะไรพวกนี้นะฮะ สามารถใช้ ปิดงานซ่อมได้ สามารถ ใช้ หาเงินได้นะฮะ กับเครื่องมือ เพียงไม่กี่ชิ้นนะครับ แต่ต้องยอมรับช่างสมัยก่อนนะฮะ ช่างสมัยก่อนมีมิเตอร์ตัวเดียวนะครับ มัลติมิเตอร์ที่เป็นแบบ เข็ม นะครับ เพราะว่าในในยุค วัยรุ่นที่ผม เข้าวงการอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ๆ ตอนอายุช่วงสิบกว่าๆเนี่ย ช่วงนั้น ต้องบอกว่า ดิจิตอลมิเตอร์ราคาค่อนข้างแพงนะ นะครับ ใครมีมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลผมมองว่าโอ้ท่านนั้นสุดยอดมากเลยสมัยก่อนนะ ในยุคสมัยก่อนนะครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้ มิเตอร์แบบเข็มนะฮะ ขนาดร้านซ่อมทีวีใหญ่ๆในเมืองก็มีแค่ มิเตอร์เข็มตัวเดียวเขาก็ สามารถ ซ่อมทีวีซ่อมอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับก็ก็ต้องยอมรับว่าเก่งมากนะครับ แต่ว่าในยุคสมัยนี้นะฮะ อุปกรณ์ ไอ ที มันก็พัฒนาไปไวมากนะครับมันเข้าสู่ยุคดิจิตอล นะครับเข้าสู่พวก อุปกรณ์ เอส เอ็ม ดี อุปกรณ์ไมโครคอนโทรลเลอร์นะฮะมันก็ต้องใช้เครื่องมือ เครื่องไม้เครื่องมือในการตรวจเช็คมากขึ้นลำพังแค่ มิเตอร์ดิจิตอลกับมิเตอร์เข็มไม่เพียงพอแล้วนะครับก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือ ในการตรวจเช็คมากขึ้นนะครับแต่ถามว่า มีแค่ มิเตอร์ดิจิตอลกับมิเตอร์เข็มสามารถ ที่จะทำงานอิเล็กทรอนิกส์ได้ไหมก็สามารถทำได้เพราะว่า ช่างแถวบ้านผม ทุกวันนี้ ก็ยังมีเครื่องมือเท่านี้นะฮะซ่อมทีวีซ่อมเครื่องเสียงซ่อมอะไรก็ก็สามารถซ่อมได้สามารถปิดงานได้ นะครับเพราะฉะนั้น มันอยู่ที่ความสามารถของแต่ละคนนะฮะของช่างแต่ละคนบางที บางครั้งบางท่านมีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะแยะไปหมดนะฮะ ก็ยังไม่เก่งเท่า ช่างรุ่นเก่าๆบางท่านที่ ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเลยนะฮะ อ่า นะครับแต่ว่าในมุมมองของ อ่า ลูกค้านะครับในมุมมองของลูกค้าบางท่าน จะมองว่าช่างที่มีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะๆเป็นช่างที่เก่ง นะครับเป็นช่างที่เก่งเป็นช่างที่เทพอะไรประมาณนี้นะฮะในมุมมองของลูกค้า นะครับแต่จริงๆแล้ว อาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้นะฮะ ก็ อันนี้ก็มาคุยกันเนาะนะครับก็ค่อนข้างที่จะยาวเลยทีเดียวนะฮะ จากเรื่องขาตั้งออสซิลโลสโคปมาถึงเครื่องไม้เครื่องมือในการซ่อมถือว่าเป็นการคุยกันแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยน ถือว่าถือว่าเป็นการเล่าประสบการณ์ของผมให้เพื่อนๆได้ฟังกันก็แล้วกันนะครับก็เอาไว้เท่านี้นะฮะ แบตจะหมดแล้วเดี๋ยวต้องชาร์จแบตนะครับออสซิลโลสโคป ก็เอาไว้เท่านี้นะครับมาเล่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับให้เพื่อนๆได้ฟัง นะครับเผื่อ มีเพื่อนๆท่านใดที่ จะ เข้าสู่วงการอิเล็กทรอนิกส์นะครับมาเป็นช่างซ่อมนะครับดูคลิปนี้หวังว่าก็คงจะได้ อะไรไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ก็คลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด นะฮะบรรยายอะไรผิด เนื้อหาตรงไหน ผิดพลาดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ